สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสู่รายการวันนี้แล้ววันนี้ผมเลยก็จะมา สร้าง skin ให้ตัวเองนะผม เห็นตัวเอง skin อนาถมาก สร้างอีกอันหนึ่งนะ ครับผม แต่มาสร้างอ้าวแล้วผมเขียนอะไรเนี่ย เขียนอะไรออมซื้อเกม โอ้ตายแล้วขอโทษนะครับพี่ฮาม คิดว่าจะมีชื่อนะ มาครับผม start form อะไรเนี่ยเออได้สักทีนะผมวันนี้จะมาทำ skin ผมเอง เอ่อทำอะไรดีทำไงทำไงดี เอาอันนี้ อ่าแล้วก็นี่นี่แล้วก็นี่แล้วก็นี่ นี่แล้วก็นี่แล้วก็นี่โอเคเยี่ยม ทอกทอกเหี้ยอะไรมันเนี่ยโคตรเขื่อนเลย ทอกทอกเหี้ยอะไรมันเนี่ยโคตรเถื่อนเลย อือ อือหือ ชึบ อาชึบอาชึบนะนะ อาชึบอาชึบ ขอ ขอกู ช่วยด้วย ชุบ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  นะฮะการแต่งอย่างมีสไตล์ กบร้องมีทุยไม่ใช่ อะไรเนี่ยโอ้อะไรวะ เกเกเกกลัวที่ไหน ช่วยยกมือ จะมาสร้างนะ นี่ตรงนี้ตรง ตรงนี้อ่า แล้วก็เออไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรวะได้ยินเสียงอะไรทอกทอกเออทอกทอกนี่วะ ใครเปิดทอกทอกวะโอ้ ฆ่าให้หมดเลย คืนนี้จะกินดิ เฮ้ย
เป็นดีเจปะเนี่ย
นี่
เลยนะเฮ้ย พี่นิว เอาอะไร
เอาแบบนี้
พี่นิวเอาอะไร
โอ๊ยค้างว่ะ
สี่ สาม ยี่สิบ ว้าว มาห้าสิบ
โอเค ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
พี่นิวนับไม่กี่ครั้งก็ได้ของดีเฮ้ยน้องๆ นับใหม่นับ สี่สาม สอง
เอ้า อ๋อ ไฮไลท์แล้วกันนะ ไฮไลท์ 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 อ่า เสร็จแล้ว นะครับผม เสร็จแล้ว นี่คือ skin ตัวนี้ก็เว้นว่างไป ไม่เป็นไรช่างมันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะผมต้อง บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย